สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่วัด ดอนขนาก ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองนะครับ ที่นครปฐมนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับมีพระนอน องค์ใหญ่นะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ แสงนี่โอเคมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ตรงนี้ นะครับมีน้ำพุ นะครับบรรยากาศ โดยรอบ ชื่นแจ่มใสมากนะครับ มา ไหว้พระขอพรกันนะครับ ท่านใดที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็มาไหว้พระนอนนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะทำเป็น เหมือนป่าหิมพานต์นะครับ มี องค์ พญานาค9ตระกูลนะครับด้วยกันใครสายที่นับถือพญานาคก็ มา กราบไหว้ขอพรได้นะครับแล้วก็มีอุโบสถที่นี่มีสวดมนต์ทำวัดเย็นเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็มาบวช ถือศีลนะชีพราหมณ์ นะครับ ไหว้พระกันนะครับสร้างบุญสร้างกุศลกัน พยายามที่เรากำลัง ที่มีแรงนะครับสามารถใช้กายสังขาร ไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็มา ทำบุญสร้างบุญ บริจาคทานกันนะครับตามกำลังศรัทธา แล้วก็ หรือว่าจะให้ธรรมะเป็นทานก็ได้นะครับแค่รอยยิ้ม นะครับให้กับผู้คนที่เราเจอในแต่ละวันเนี่ย เราก็เป็นการสร้างกุศลโดยที่ ไม่ต้องใช้เงิน อะไรมากมายนะ ก็สร้างกุศลได้มีน้อยทำน้อยนะครับมีมากทำมาก สั่งสมไว้นะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าสร้างบุญวาสนาแล้วอันนี้เป็นทานบารมีเนาะก็ต้องมีปัญญาบารมีแล้วก็ถือศีล นะครับพยายามเท่าที่สามารถเราจะทำได้ นะครับ แล้วก็ขัดเกลากิเลส ค่อยๆลดค่อยๆวางนะครับ ที่พูดแบบนี้ก็สอนตัวเองไปด้วยนะครับไม่ได้ดีไปกับใครเลยนะครับวันนี้ก็ พบกันเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับก็จะ ใช้เวลาจะครบ3นาทีแล้วให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะ อยู่ที่กลางน้ำ ครับงั้นก็วันนี้ นะครับ จบ คลิปนี้นะครับ EP นี้ก็จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ติดตามนะครับได้ครับ รถแตะขอบฟ้าได้สไตล์ใหม่ Subaru นะครับ สนใจรถ Subaru นะครับ รีเทิร์นรถเก่าให้ราคาสูงนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับทางช่องทางนี้นะครับสวัสดีครับ